นี่ครับวันนี้ลุงตีตะวันแดงนะครับพามาอัปเดตแปลงนาของลุงตีเองนะครับวันนี้ ข้าวได้86วันครับนี่ วันนี้เราก็ได้มาดูข้าวแล้วก็ได้ทำการปล่อยน้ำนะครับ เพื่อรอวันเก็บเกี่ยวนะครับนี่ครับพอรวงเข้าขนาดนี้นะครับ เราก็เอาน้ำออกนะครับเพื่อที่ พอเราเก็บเกี่ยวนะครับ ดินเราจะได้ไม่เสียนะครับไม่เป็นร่องเป็นหลุมนะครับดินเราจะได้แห้งนะครับ อันนี้ลงวันเก็บเกี่ยวนะครับวันที่10 เมษายนนะครับอายุ100วันพอดี จัดมิน20นะครับ นี่ครับ ดูครับ เราดูกันทั้งทุ่งนะครับไม่ต้องดูเป็นจุดๆนะครับ ความเหลืองความงามนะครับใบธงสวยใบธงสะอาด ยามเย็นๆนะครับ เรามาอัปเดตให้ดูกันทุกระยะนะครับว่าข้าวการเปลี่ยนแปลงของข้าวยังไงนะครับการกำจัดข้าวดีดแน่นอนไหมครับ นี่ครับการใช้สารย่อยสลาย แล้วก็ใช้อินทรีย์เคมีนะครับเราอย่าใช้เคมีร้อยนะครับ เคมีร้อยจะทำให้ข้าวดีดกับหญ้านะครับ เป็นอาหารของเขานะครับเขาจะเจริญเติบโต แล้วก็จะ กอใหญ่โตสูงเหนือข้าวเรานะครับ แต่ถ้าเป็นอินทรีย์เคมีนะครับเขาจะไปควบคู่กับข้าวเราเขาจะไม่ค่อยแซงข้าวนะครับเนี่ยดูของผมได้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือ เราทำเราเห็นผลเองของเรานะครับแล้วก็ไปถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ทุก พื้นที่นะครับทั่วประเทศไทย ให้ทำให้ได้ผลผลิตอย่างนี้นะครับ นี่นะครับคือชีวิตของลุงตีที่นะครับที่จะไปแนะนำนะครับนี่ครับดูนี่คะนานะครับ ข้าวรวงง้อมลงมาหากันหมดเลย นะครับคือเราทำของเราให้ได้เห็นผลครับแล้วเราค่อยไปถ่ายทอด ไปแชร์ประสบการณ์กันนะครับ สินค้าตัวไหนที่เราใช้แล้วเห็นผลครับลุงตียินดีให้ ถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ใช้แล้วก็แนะนำขั้นตอนทุกวิธีการเลยนะครับ ที่จะใช้ให้ได้ผลผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้ปัญหาดินเสียดินเปรี้ยวดินเค็ม อันนี้โทรมาสอบถามลุงตีได้เลยนะครับว่าทำยังไงวิธีแก้ยังไงนะครับลุงตียินดีให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็น ท่านใดนะครับลุงตีไม่ยินดีนะครับให้คำแนะนำตลอดเลยและถ้าอยู่ใกล้ๆลุงตีสะดวกไปได้นะครับช่วงวันว่างของลุงตี ยินดีไปลงยันพื้นที่เลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ ข้าวเริ่มเม็ดเต่งเม็ดตึงนะครับ เนี่ยเขาเป็นเพี้ยเป็นอะไรกันนะครับ ข้าวเราต้นแข็งนะครับ ดูนี่โคนต้นเราสวยสะอาดเราไม่ต้องกลัวเลยครับเพี้ยลงเราไม่ต้องกลัวครับเพราะข้าวเราต้นแข็งนะครับ นี่ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ สาระดีๆจากลุงตีนะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันชมในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ